สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีธนูตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กันยายนนะครับว่าความรักของชาวราศีธนูจะเป็นเช่นไรนะครับ และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็เริ่มมาดูความรักของชาวราศีธนูในเดือนกันยายนตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กันดีกว่า ว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า The Hermit เข้ามาเหมือนใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันกำลังนึกถึงเรื่องราวอยู่ว่าทำไมถึงตอนนี้ทำไมเรื่องราวต่างๆที่เราผ่านมาด้วยกันหรือความรักของคุณที่คุณผ่านมาเนี่ยทำไมเหมือนกับเรากลายเป็นคนที่เหน็บหนาวหรือว่าเหมือนกับต้องมาทิ้งให้เราโดดเดี่ยวอ่ะฉันใครหลายคนคงมีคำถามว่าทิ้งเราทำไมทิ้งกันไปได้ยังไงกับเรื่องราวที่เราเคยผ่านกันมากับรูปภาพที่เราเคยดูแลเคยรักเขาหรือยังเก็บความทรงจำต่างๆไว้อยู่นั่นเองฉันไพ่ The Hermit ขอได้แบบนี้ว่ามันมีความคิดถึงของคุณสองคนนะครับที่เคยมีให้กันเรื่องราวต่างๆที่ผ่านกันมาตั้งนานคุณอาจจะเหมือนกับคนที่เหมือนกับไพ่ของผู้ชายคนนี้เห็นไหมครับถือแสงตะเกียงถืออะไรที่มันส่องสว่างอยู่อะคุณอาจจะมองว่าสิ่งดีๆที่เขามีก็ตั้งเยอะความรู้สึกดีๆความรักดีๆที่มีให้กับใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันยังคงเหมือนกับ ไม่ส่งผ่านถึงใจเขาเลยเหรอใครหลายๆคนคงมีคำถามว่าทำไมต้องทิ้งเราทำไมต้องเหมือนกับจากกันไปทำไมเหมือนกับคนหนึ่งคนเนี่ยถึงเลือกเดินออกไปจากเราทั้งที่เราเนี่ยยังอยู่ที่เดิมมาตลอดฉัน The Hermit หมายความว่าเราก็ยังหวังเล็กๆในใจนะว่าให้เขารักอะหวังเล็กๆในใจว่าเหมือนกับเขาจะเข้าใจเราบ้าง หรือรู้สึกกับเรื่องราวที่ผ่านมาบ้างแต่เหมือนกับพอเราเปิดลิ้นชักไปมันเหมือนกับเราไม่เห็นคุณค่าหรือว่าไม่เห็นอะไรเลยที่มันจะเหมือนกับซ่อมแซมได้นอกจากหวังอย่างเดียวอะฉันไพ่ใบนี้บอกเลยว่าเหมือนกับมีความคิดถึงคุณสองคนอยู่แต่ใครหลายคนคงเหมือนกับจากกันไปไกลหรือความรู้สึกที่ทรมานกับความหนาวเหน็บกับความถูกทิ้งกับความเจ็บปวดที่ถูกทิ้งไว้อยู่ในตอนนี้นั่นเองครับหรือเรื่องราวที่คุณผ่านมาแล้วก็ได้นะฉันไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะเป็นตัวตนของชาวราศีธนูหลายท่านในช่วงของตอนนี้เลยว่าเหมือนเรารู้สึกเดี่ยวเดี่ยวรู้สึกเหงารู้สึกเหมือนกับเจ็บปวดกับการถูกทิ้งหรือใครสักคนเดินจากเราไป ทั้งที่เราอยู่ที่เดิมมาตลอดแต่ก็หวังนะครับว่าใครสักคนหนึ่งเนี่ยคนรักของคุณเนี่ยคุณหวังว่าเขาเนี่ยจะเห็นใจเราบ้างหรือว่าเห็นเรื่องราวมองมาที่เราบ้างนะครับหรืออยากได้ยินอะไรที่มันมากกว่านี้ ฉันไพ่ใบต่อมานะครับมีไพ่ขึ้นมาว่า Eight of Pentacles นะครับหรือว่าไพ่1เหรียญทำนายความรักของชาวราศีธนูท่านเลยว่าเหมือนกับ1เหรียญจะเห็นภาพของสิ่งที่มันสวยงามเห็นไหมครับเหรียญทองนะครับการเป็นที่1การที่เป็นคนที่เคยดีต่อกันมาก่อนผมเลยคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันเหมือนกับคุณสองคนเคยมอบสิ่งดีให้แก่กันเคยมีการช่วยเหลือเคยมีการดูแลใส่ใจกันและกันนะครับใครหลายคนอาจจะเหมือนกับ1เหรียญเลยไม่ว่าจะนานแค่ไหนเราก็ยังเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ มันเหมือนกับทิ้งความรู้สึกดีไว้ในหัวใจเขาอะทิ้งสิ่งดีไว้ในหัวใจเขาด้วยเฝ้าทำดีเฝ้าทำรักนะครับเฝ้าทำสิ่งที่เหมือนกับอยากจะให้เขาเห็นคุณค่า แล้วมอบคุณค่าให้กับเขาไปแล้วอะใครหลายคนอาจจะหยิบหัวใจของเราหัวใจความรักของเราเนี่ยไปให้กับเขาหรือการดูแลใส่ใจหรือการช่วยเหลือเขาทุกอย่างหรือการทุ่มเทหมดหน้าตักเลยนะแต่สุดท้ายไพ่ The Hermit เข้ามาบอกว่าการทุ่มเทของคุณหรือการรักของคุณเฝ้าทำดีของคุณเนี่ยมันเหมือนกับต่อให้ดีแค่ไหนอะสุดท้ายคนไม่ได้รักก็ไม่รักอยู่ดีอะฉันไพ่ The Hermit กับหนึ่งเหรียญหมายความว่าสุดท้ายทำดีแทบตายสุดท้ายไม่มีที่อยู่ทำดีแทบตายสุดท้ายต้องถูกทิ้งไปแบบนี้อาจจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์ที่คุณเนี่ยนะครับให้กับเขาหรือช่วยเหลือดูแลกันและกันคุณสองคนอาจจะเคยสร้างสิ่งดีหรือมีลูกมีครอบครัวหรือการที่เหมือนกับทำอะไรหนังด้วยกันอย่างมากมายเลยนะเคยเห็นคุณค่ากันมาฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเหมือนกับอยู่ในกรอบรูปเห็นไหมครับมันเหมือนกับรูปภาพที่เราเคยถ่ายด้วยกันเราเคยมีภาพความทรงจำเราเคยมีสิ่งดีต่อกันตั้งมากมายแต่พอให้ไพ่ใบต่อมา เป็นไพ่ Three of Swords เข้ามาครับใครหลายคนอาจจะเหมือนกับอยู่ในรักสามเศร้าหรือความรักที่มันเจ็บปวดการถูกทำร้ายจิตใจการถูกนอกใจหรือการที่เหมือนกับทำร้ายจิตใจอย่างหนักมากเลยนะเหมือนกับเราตายไปแล้วครั้งหนึ่งอะไม่รู้ต้องเจ็บอีกครั้งกี่ครั้งมันถึงจะพอเมื่อไหร่เจ็บอีกตั้งกี่ครั้งเนี่ยเขาถึงจะรู้ว่าเราเนี่ยต่อสู้เพื่อเขานะเหมือนกับเขาไปห่วงคนอื่นเหมือนกับเขาไปรักคนอื่นมากกว่าเราอะทั้งที่เราก็ต่อสู้เพื่อเขาที่เราก็รักเขาเหมือนกับไพ่ของ3คนนี้นะครับที่ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยต่อสู้เพื่อคนที่เขารักแต่คนที่เขารักเนี่ยกลับไปกอดคนอื่นกลับไปรักคนอื่นมากกว่าที่คนที่ต่อสู้เพื่อเขานะครับและกลับมองว่าเขาเนี่ยไม่มีค่าหรือมองเหมือนกับไม่มีตัวตนอะไรเลยนะ ฉันไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะบอกชาวราศีธนูท่านว่าใครหลายคนอยู่ในความรักที่มันเจ็บปวดเสียใจการถูกนอกใจหรือมองว่าเราไม่ดีพอนะครับและเหมือนกับเราอาจจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ก็ยังทุกข์ทรมานก็ยังต่อสู้กับการที่เหมือนกับรักเขาเนี่ยแหละนะครับแม้ตัวเองจะเป็นแผลด้วยเห็นไหมครับแต่มันก็ไม่เจ็บเท่ากับคนรักของเราเนี่ยไปรักคนอื่นหรือไปนอกใจหรือว่ามองว่าเราเป็นปัญหานั่นเองมันเจ็บตรงที่เขาเอาหัวใจของเราเนี่ยไปย่ำยีนั่นแหละครับ ไพ่ใบต่อมานะครับสัมผัสได้ว่าไพ่ขึ้นมาว่า Two of Cups หรือไพ่2ถ้วยจะเห็นภาพของคน2คนที่ยังนั่งมองกันอยู่นั่งอยู่ตรงที่ที่เดียวกันเนี่ยผมเลยคิดว่าไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะบอกความรู้สึกของคนรักของชาวราศีธนูหลายๆท่านเลยว่าคนรักของคุณเนี่ยเหมือนกับผู้ชายคนที่เขายังแอบมองแอบส่งคุณอยู่เห็นไหมครับแต่เขาเองก็ยังไม่กล้าเข้ามาเพราะเขาเองอาจจะเหมือนกับทิ้งคุณเอาไว้ให้โดดเดี่ยวทิ้งคุณให้คุณอยู่ได้แล้วอะแต่ไพ่2ถ้วยเป็นที่หมายความว่าเขาอาจจะเหมือนกับคนคนนึงที่ยังรู้สึกถึงความรักของกันและกันคุณอาจจะรู้สึกได้ว่าคุณรักเขามากอะเหมือนกับคนที่เคยดื่มด่ำเคยรักกันเคยเข้าใจกันเคยเหมือนกับรักษาสิ่งดีด้วยกันนะครับคุณเคยอยู่ดูแลเขาตอนที่เขาเจ็บปวดหรือเสียใจหรืออาจจะเหมือนกับคนที่เป็นคู่กันมองแบบนั้นเลยนะคุณอาจจะเชื่อแบบนั้นแล้วก็มองว่าเป็นแบบนั้นด้วยเรื่องของความรักที่เป็นเนื้อคู่อยากจะกลับมาคืนดีกันอยากจะกลับมารักกันหรือความรักมันยังคงอยู่ระหว่างคุณสองคนนั่นแหละ ก็เลยทำให้ว่ามีการแอบมองแอบส่งนะครับมีการแอบคิดถึงแอบรักยังคงรู้สึกถึงความรักสิ่งดีที่คุณทิ้งเอาไว้อยู่แต่ไพ่ใบต่อมาหมายความว่าต่อให้ดีแค่ไหนที่บอกไปครับตอนนี้เขาจะมีคนอื่นตอนนี้เขาอาจจะนอกใจตอนนี้เขาอาจจะเหมือนกับมองว่าคุณไม่ดีก็เป็นได้อาจจะเป็นแบบนั้นไปเลยแต่สิ่งสุดท้ายที่คุณทิ้งเอาไว้เนี่ยคือไพ่หนึ่งเหรียญเข้ามามันคือความรักที่ทำดีไปแล้วทิ้งรักในหัวใจทิ้งความคิดถึงทิ้งสิ่งดีๆไว้ให้กับเขาแล้วนั่นเองฉันไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า The Judgment ครับ การพูดคุยการป่าวประกาศนะครับ การพูดคุยกันป่าวประกาศที่บ่งบอกถึงความรู้สึกที่ใครสักคนหนึ่งเนี่ยอยากจะบอกคนที่คุณรักแค่นั้นเอง The Judgment หมายความว่าเราอาจจะหมายความว่าคนหนึ่งที่หลุดพ้นกันไป คุณอาจจะล่องลอยกลางอากาศ คุณอาจจะเหมือนกับลอยไปแล้วหลุดลอยหลุดพ้นไปแล้วกับความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆแบบนี้กับการถูกทรมานกับการถูกนอกใจ กับการถูกทำร้ายจิตใจอยู่บ่อยครั้ง ตอนนี้คุณเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยสบายขึ้นแล้ว ผมเลยทำนายว่าชาวราศีทุกท่านคงเหมือนกับตอนนี้คุณอาจจะเหมือนกับคนคนนึงที่ผ่านเหตุการณ์แบบนี้มา จนเข้าใจความรัก จนเข้าใจความจริง จนรู้สึกว่าตัวของเราเองเนี่ยมันเหมือนกับบอกเขาไปแล้วว่ารัก บอกเขาไปแล้วว่าขอโทษ บอกเขาไปแล้วว่าคิดถึง แต่สุดท้ายไพ่ The Judgment หมายความว่าการปลดปล่อยพันธนาการ การปลดปล่อยตัวเองให้เหมือนกับไม่ถูกผู้หญิงคนนึงเห็นไหมครับ ถูกโซ่ล่ามไว้ถูกเชือกผูกเอาไว้อะนะครับ ไม่อยากถูกใครสักคนนึงเนี่ยบังคับหรือว่าการถูกทำร้ายจิตใจ หรืออยู่กับตรงที่ที่เหมือนกับทำอะไรแล้วมันไม่สบายใจหรือไม่มีความสุขกันแหละ ผมเลยคิดว่าสิ่งที่คุณเข้าใจอย่างหนึ่งคือเรื่องของความรักที่ ปล่อยวางมากขึ้น เข้าใจความรักมากขึ้น หลุดพ้นมากขึ้น เพราะเข้าใจแล้วว่าการเจ็บปวดหรือเสียใจต่อให้รักมากแค่ไหนอะ ถ้าคนที่เขารักคนที่เราดีด้วยเนี่ย ต่อให้ทำดีแทบตาย สุดท้ายเขาก็ไม่รักอยู่ดี ก็เลยกลายเป็นการที่เหมือนกับคุณหลุดพ้นแล้วนะ คุณกำลังจะเหมือนกับหลุดพ้นออกมาได้ แต่เห็นไหมครับว่ามีคนมากมายเนี่ยต้องการคุณ ผมเลยทำนายว่าความรักของชาวราศีธนูหลายท่านเนี่ยในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยอาจจะมีคนมากมายที่เข้ามาสนใจเข้ามาพูดคุย เข้ามาติดต่อ เข้ามาสนใจคุณเรื่องของความรักที่อยากจะได้ความรักต้องการคุณคุณอาจจะมีความรักเข้ามาเลือกความรักได้นะแต่สิ่งหนึ่งที่คุณยังไม่ไปเนี่ยก็เพราะเหมือนกับอยากจะมีความที่มันยังเป็นเชือกอยู่เห็นไหมครับอยากจะมีเชือกอยู่ที่มันผูกตัวคุณเอาไว้อะคุณอาจจะยังเหมือนกับผูกพันกับสิ่งเก่าอาจจะเหมือนกับยังมีอะไรที่มันฝังใจยังไม่หลุดพ้นดี แต่เมื่อไรก็ตามที่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาบอกว่าชาวราศีท่านเนี่ยคุณจะหลุดพ้นจากนี้ไป คุณจะเริ่มเข้าใจความจริงมากขึ้น คุณจะเริ่มเข้าใจตัวเองมากขึ้น คุณจะเริ่มมีความสุขกับสิ่งต่างๆนานาที่พลังงานดีๆที่กำลังจะเข้ามา ก็เลยทำนายแบบนี้กันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนที่หลุดพ้นหรือผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วเนี่ยคือการหลุดพ้นอย่างแน่นอน และมีความสุขมีความรักมีสิ่งดีที่เข้ามาเช่น การเงินดีขึ้นชีวิตที่มีความสุขมากขึ้น ไม่ต้องไปเจ็บปวดทรมานเสียใจกับการที่สามดาบกับการถูกทำร้ายจิตใจกับการต่อสู้เพื่อใครสักคนหนึ่งลำบากเพื่อใครสักคนหนึ่งแต่เขากลับไปกอดคนอื่น แต่เขากลับไปรักคนอื่นนะครับเราต่อสู้เพื่อเขาแต่เขากลับไปต่อสู้เพื่อคนอื่น หรือไปกอดคนอื่นหรือไปรักคนอื่นฉันไพ่ใบต่อมาทำนายแบบนี้เลยว่าเด็กถือดาบเข้ามาครับไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะบอกชาวราศีธนูท่านเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเป็นคนที่เข้มแข็ง หรือออกมาจากความสัมพันธ์ที่ถือดาบแล้วว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหยุดทำร้ายตัวเองหรือหายเจ็บปวดหายเสียใจกับการความรักที่เป็นแบบนี้ได้เมื่อไหร่ หรือถ้าเกิดใครเป็นแบบที่ผมทำนายให้นะในตอนนี้นะครับทำนายแบบนี้ว่าไพ่เด็กถือดาบเข้ามาครับความหวังใหม่ๆกำลังจะเข้ามาสิ่งดีที่จะเข้ามาคุณเริ่มมองเห็นคุณเริ่มตาสว่างมากขึ้น คุณเริ่มคิดได้ คุณเริ่มตัดสินใจที่ถูกต้องแล้ว ผมเลยคิดว่าไพ่ใบนี้บอกชาวราศีทุกท่านหลายท่านว่าเดือนกันยายนเป็นเดือนแห่งการที่คุณตัดสินใจที่ถูกต้อง การรอเพียงสุดท้าย โอกาสสุดท้ายของเขาแล้วนะ ที่คุณจะเหมือนกับให้โอกาส หรือรักษาสิ่งดีที่เขาจะกลับมาหาคุณ แต่ถ้าเกิดในช่วงของเดือนนี้หรือปีนี้สิ้นปีนี้เนี่ยเขาไม่กลับมาหาคุณเนี่ยมันอาจจะเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Four of Wands น่ะคุณอาจจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ ขอรับมันเองขอตัดมันเองขอเหมือนกับหยุดรอและหยุดเสียใจหยุดทรมานแล้วเพราะไพ่สี่ไม้เท้าใบนี้หมายความว่าคุณอาจจะเหมือนคนคนหนึ่งที่เมื่อไหร่ก็ตามที่ เลิกรอเลิกตัดใจเวลาคุณรอเขาเนี่ยเขาอาจจะไม่เห็นความเจ็บปวดความเสียใจหรือความทรมานของคุณหรือความคิดถึงคุณหรอกนะแต่พอคุณหยุดเมื่อไหร่พอคุณนิ่งเมื่อไหร่พอคุณตัดใจได้เมื่อไหร่ Four of Wands หมายความว่าคุณก็จะมีความสุข ผมเลยทำนายว่าสี่ไม้เท้าหมายความว่าการเฉลิมฉลองการมีความรักดีๆเข้ามาการมีความสุขคุณอาจจะมีคนรักที่ดีอยู่แล้วหรือคนรักที่ดีที่กำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วจากนี้ไปแต่ไพ่สี่ไม้เท้าใบนี้บอกว่าคนที่คุณเลิกลาไปเนี่ยมันก็เหมือนผู้ชายที่แต่งงานกับผู้หญิงที่แต่งงานกันเห็นไหมครับมันยังมีความรู้สึกที่ยังเข้าใจสิ่งดีๆที่ยังคงหลงเหลืออยู่ผมเลยคิดว่าสิ่งที่มันหลงเหลืออยู่เนี่ยสุดท้ายท้ายสุดแล้วเนี่ยเขาจะกลับมาเพราะเรื่องความรักความเข้าใจและหนึ่งเหรียญการขอความช่วยเหลือการขอยืมเงิน นะครับการกลับมาเห็นคุณค่าการกลับมาเข้าใจเลยว่านี่คือคนที่ดีกับเขามากที่สุดหรือรักเขาสุดหัวใจหรือดูแลเขาอยู่เคียงข้างเขายามที่เขาลำบากยามที่เขาเจ็บปวดคือคนที่ต่อสู้เพื่อเขาแต่เขามองไม่เห็นค่าแต่เขากลับทำร้ายไป แต่เขากลับทิ้งให้หนาวเหน็บทิ้งให้เหมือนกับ เสียใจหรือเจ็บปวดนั่นเองฉะนั้นไพ่ใบต่อมานะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Nine of Cups หรืออัศวินถือไม้เท้าเข้ามาเห็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งเขาถือถ้วยไว้ในมือเห็นไหมครับแล้วเหมือนกับเอื้อมไปข้างหน้า มันบ่งบอกถึงความรู้สึกที่ดีที่ยังหลงเหลืออยู่ ฉะนั้นในเดือนกันยายนผมเลยทำนายแบบนี้กันว่าสิ่งดีๆหรือความรักที่คุณให้กับเขาไปเนี่ยเขาอาจจะยังรู้สึกอยู่นะแต่มันเหมือนกับไม่มากพอที่ใจเขาเนี่ยจะกลับมารู้ว่าสายเกินไปนะครับที่จะดึงรั้งใครสักคนหนึ่งกลับมาเห็นไหมครับรู้ว่าเสียน้ำตารู้ว่าการต่อสู้ของเราหรือความเจ็บปวดของเราเนี่ยไม่สามารถเหนี่ยวรั้งใจเธอเอาไว้อะเช่นไพ่สามไม้เท้านะครับขอโทษครับไพ่สามดาบนะครับกับไพ่ซุนถือถ้วยเนี่ยบ่งบอกถึงความรักของใครสักคนหนึ่งที่ในเมื่อความสุขของเธออะไม่ใช่ฉันน่ะก็เหมือนกับอย่าไปฝืนอย่ามาอยู่นะครับไปหาความสุขของเธอเถอะนะครับไปอยู่คนที่เธอต้องการไปอยู่คนที่เขารักเธอรักเถอะนะครับถ้าเกิดความสุขของเธอวันนี้มันไม่ใช่ฉันนั่นเองอย่าฝืนใจอย่าทนเจ็บอย่าทนเสียใจอย่าทนอยู่กับคนที่ไม่เห็นค่ากันเลยแต่ถ้าเกิดหัวใจของเธอเนี่ยเป็นอัศวินถือถ้วยยังคงรักกันอยู่ยังคงมากพอเนี่ยให้เหมือนกับหยุดทำแบบนี้หยุดทำร้ายกันหยุดล้อเล่นกับความรู้สึกหยุดทำการนอกใจหรือการทำผิดนะครับกลับมารักษาสิ่งดีก่อนที่มันจะสายเกินไปนั่นเอง เช่นไพ่เหล่านี้หมายความว่า The Moon ครับ เดือนกันยายนเนี่ยใครหลายๆคนอาจจะเหมือนกับรู้สึกได้ถึงความรักความเจ็บปวดที่มีให้กับกันจริงๆแต่ The Moon หมายความว่าคนคนนี้เขาก็รู้แหละครับว่าเขาทำผิดกับคุณเขาก็รู้แหละครับว่าคุณเจ็บปวดเสียใจแค่ไหนด้วยนะแต่เห็นไหมครับเขากอดคุณได้เขารู้ว่าเขาสามารถกลับมากอดคุณกลับมารักษาคุณได้เขารู้เขาต้องทำยังไงอะแต่ที่เขาไม่กลับมาเพราะจะเป็นเรื่องการนอกใจหรือเขาอาจจะรักคุณไม่มากพอหรืออาจจะหลงลืมไปอาจจะไปหลงอยู่ในไพ่ The Moon ไปหลงอยู่ในเงามืดไปหลงอยู่ในความมืดไปหลงแบบหลงผิดนะครับโดนของหรืออะไรอย่างเงี้ยเลยนะแต่สุดท้ายเมื่อไหร่ก็ตามที่ดวงจันทร์เนี่ยมันหายไปอ่ะเขาจะรู้ความจริงเลยว่านี่คือคนที่กอดกันนี่คือคนที่รักกันนี่คนที่เราเหมือนกับเคยอยู่ด้วยกันนะครับจะจดจำความรู้สึกจะเข้าใจจะเสียใจภายหลังที่สูญเสียคนที่รักคนที่ดีกับเขาไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามมันคือความรักที่เป็นคู่กันนั่นเองฉะนั้นถ้าเกิดใครสักคนหนึ่งอยากจะบอกเขานะครับ ส่งคลิปนี้ไปให้เขารู้ก็ได้เพราะเป็นไพ่เดอะมูนเข้ามาหรืออาจจะบอกเขาเองก็ได้นะครับว่ายังรักกันอยู่หรือเปล่านะครับหรือความสุขของเธอเนี่ยวันนี้ไม่ใช่ฉันนั่นเอง ฉันไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ใบสุดท้ายนะครับขึ้นมาว่า9ดาบหรือ Knight of Swords เห็นภาพของผู้ชายคนนึงที่เขากำลังใส่สร้อยคอให้กับผู้หญิงคนนี้แล้วเหมือนกับมองเห็นในกระจกแล้วมีความสุขอ่ะผมเลยคิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยความรักของชาวราศีธนูท่านเนี่ยจะสะท้อนไปส่งหัวใจของใครสักคนที่เขาต้องการคุณไม่ว่าจะเป็นความรักใหม่หรือคนที่เลิกลาคุณไปก็ตามสุดท้ายเขาจะรู้เลยว่านี่คือความรักที่มันเคยมีความสุขเคยยิ้มเคยหัวเราะเคยดูแลซึ่งกันและกันเคยทำสิ่งดีด้วยกันและกันมาก่อนนะมันเหมือนกับไพ่9ดาบคุณอาจจะเจ็บปวดเสียใจนะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณยิ้มเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความสุขคนรักของคุณก็จะกลับมาเห็นคุณค่าคุณและคุณอาจจะพบเจอความรักที่ถ้าหากคุณไม่เคยเจ็บเนี่ยคุณอาจจะไม่เคยเจอความรักที่ดีไม่มีความสุขแบบที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ก็ได้นะการหลุดพ้นการออกมาจากบางสิ่งบางอย่างเนี่ยบางทีมันทำให้เรารู้สึกว่ามีคุณค่ามีความสุขมากขึ้นมากกว่าถูกทำร้ายเจ็บปวดเสียใจที่บอกว่ารักแต่สุดท้ายก็ทิ้งไปนั่นเองครับ ใช้มาดูไพ่ใบต่อมานะครับมีไพ่ขึ้นมาว่า6ถ้วยนะครับหรือ Six of Cups อันนี้ไพ่ของคนรักของชาวราศีธนูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ไพ่6ถ้วยใบนี้บอกชาวราศีธนูท่านว่าเหมือนกับคนรักของคุณเนี่ยเขาเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ยังหมุนเวียนกับคุณอยู่ อาจจะย้อนกลับมาเกี่ยวข้องกับเรื่องญาติวงเพื่อนลูกหรือมีการแอบมองแอบส่องคุณซึ่ง6ถ้วยหมายความว่าเขาก็รู้แล้วครับว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เกิดมาด้วยกันเริ่มต้นมาด้วยกันรู้จักกันมาดีนะครับก็เลยในแบบนี้กันว่ามีการกลับมาในกันอย่างแน่นอนซึ่งมันการกลับมาหมุนเวียนเช่น แอบมองแอบส่งหรือการกลับมานึกถึงกลับมาเสียใจภายหลังหรือกลับมาภายหลังเพราะว่า6ถ้วยเริ่มตาสว่างเริ่มรู้แล้วว่านี่คือครอบครัวเริ่มรู้แล้วนะว่านี่คือคนที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กหรือคนที่มีครอบครัวมีลูกด้วยกันนั่นเอง และไพ่ใบต่อมาขึ้นมาไพ่9ถ้วยครับเขาอาจจะเหมือนกับคนคนนึงที่มีความสุขหลงระเริงโดยที่มองไม่เห็นเลยว่าคนที่รักเขาเนี่ยไม่ใช่คนที่อยู่ใกล้เขาตอนนี้หรือคนที่หลงตอนนี้นะแต่คนที่จดจำวันเวลาจดจำวันเกิดจดจำวันสำคัญจดจำความรักของกันและกันได้นั่นเอง ก็เลยมาไพ่9ถ้วยใบนี้หมายความว่าเหมือนกับคนคนนี้เขาก็รู้แหละครับว่าเขาสามารถกลับมาหาคุณได้นะครับเดี๋ยวกลับมารักคุณได้แต่มันมีกำหนดการนะแต่มันมี limit ของเขานะที่เขาจะกลับมาหาคุณ นะครับแล้วถ้าเกิดเขามองว่าคุณเป็นความรักที่แท้จริงเนี่ยไพ่ควีนถือเหรียญกับไพ่ควีนถือถ้วยเข้ามา2ใบนี้บ่งบอกถึงความรักของคุณว่าถ้าเกิดเขารักคุณจริงเนี่ย ควีนถือถ้วยก่อนนะกันเห็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งเขาจับเข่าเห็นไหมครับแล้วเหมือนกับผู้หญิงคนนี้กำลังผิดหวังเสียใจอ่ะถ้าเกิดเขารักคุณจริงๆเขาจะเข้าใจความเจ็บปวดเข้าใจความรักของคุณแต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่เนี่ยเขาก็จะไปหลงคนอื่นไปรักคนอื่นนั่นแสดงว่าคนคนนี้เขาอาจจะไปรักไปแคร์คนอื่นมากกว่าคนที่รักเขาจริงๆนะครับฉะนั้นสุดท้ายถ้าเกิดเขากลับมารักคุณหรือเข้าใจคุณจริงๆก่อนช่วงปีนี้หรือว่าภายในช่วงเวลาที่เลิกลาไปไม่นานเนี่ยนะครับไพ่ใบนี้บอกว่าจะกลับมาคืนดีกลับมารักกันเพราะว่าควีนถือเหรียญจะกลับมาดีกว่าเดิมจะกลับมาท่องเที่ยวด้วยกันจะกลับมามีความสุขด้วยกัน เชื่อมั่นในด้วยกันต่อเริ่มต้นกันใหม่นะครับมีคุณค่าต่อกันและกันมากขึ้นรักกันมากกว่าเดิมแต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่ล่ะถ้าเกิดเขาไม่เข้าใจเราล่ะสุดท้ายเขาจะหลงผิดสุดท้ายเขาจะเข้าใจอยู่ดีแต่อาจจะเหมือนกับคุณคนหนึ่งที่คุณเนี่ยไม่หวนคืนไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วมีคุณค่าแล้วสุดท้ายเขาจะเห็นทั้งความรักเห็นทั้งเงินทองเห็นทั้งผลประโยชน์ด้วยนะผมเลยคิดว่าการกลับมาของเขาจะเป็นเรื่องของการกลับมาผลประโยชน์ด้วยกลับมาเพราะไปไม่รอดเสียใจเจ็บปวดนะครับหรือกลับมาเพราะความรักแพ้ความรักแพ้หัวใจของคุณนั่นเอง มาดูไพ่แนะนำชาวราศีธนูกันดีกว่านะครับเป็นไพ่ Oracle นะครับ เขียนว่า I wonder what will happen next นะครับบอกชาวราศีธนูท่านว่าตอนนี้เหมือนกับบอกคุณในช่วงเดือนกันยายนว่ามีอะไรอีกไหมที่ลืมบอกนะครับอยากจะบอกคนที่คุณรักไปว่ามีอะไรอีกไหมที่ลืมบอกมีอะไรอีกไหมที่ลืมหลอกนะครับจะมีอะไรอีกหรือเปล่าที่คุณจะทำอะไรกับเงี้ยฉันพร้อมจะลุยกับทุกอย่างแล้วไม่มีอะไรเจ็บปวดเสียใจไปมากกว่าการที่คุณทำกับฉันแล้วฉันไพ่ใบนี้บอกว่าอยากให้คุณเนี่ยลองคิดดูสักนิดอยากให้ลองดูกันสักนิดก่อนที่จะจากกันไปให้ทบทวนอีกดีทีนึงอ่ะก่อนที่จะจากกันไปนั่นเองขอเรื่องสุดท้ายที่อยากจะขอนั่นแหละนะครับอยากให้เขาลองคิดลองทบทวนลองดูอีกทีนึงก่อนที่จะจากก่อนที่จะเลือกคนอื่นก่อนที่จะทิ้งกันไปนั่นเอง ขอบคุณนะครับที่มาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมและถ้าเกิดใครต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสวัสดีครับ